สวัสดีนะครับ เอ้า เดี๋ยวพามาชมรถใหม่นะครับ คันนี้นี่รถวิ่งตลาดนะครับ ฮีโน่ 500 แต่งจัดเต็มนะครับ ข้าราชการนะ กรุงเทพ ทะเบียนเสร็จสรรพเลยนะ ทำสีใหม่ โอ้ เบิ่ม นี่เธอรถดำ บ่มีรถดำเจน เบิ่มครั้ง วันนี้วันดีนะครับ มีแต่คนออกรถเลย ตรงนี้ช่างเข้มก็ออกนะครับ รถไถและรอชมครับ รถเกี่ยวนะครับ ของน้องสาวนะครับ นี่มาวันนี้แหละ วันนี้สามคันนะครับ วันนี้ เฉพาะบริเวณพี่น้องตรงนี้นี่ เสี่ยคิดก็เอาแมคโครมาครับ 120 จะเป็นมือสองครับ วันนี้สี่คันนะ ถ้ารวมกับแมคโครด้วย โอ้ กระบะสุดยอดครับคันนี้ สีโคตรแจ่มอะ ดูครับ กากเพชร แต่งเลสทั้งคันนะ น่าจะหมดไปเยอะครับ เฉพาะเลสเนี่ย เฉพาะค่าแต่งนะฮะ แรง
ทนด้วยเหรอ บัตรดิ
นะ
บัตรตู้เจ
ทน มันเป็นกาว 3M คือจะระเบ้าเอ้ย กาวแท้ กาวแท้ นี่ทางตู้นี่ ถ้าจำเอานี่ ลากตะเบมันรั่ว กำลังยังจำ วิ่งของกรุงเทพนะ ไกลด้วย ต้องรถใหม่อย่างเงี้ยแหละครับ รถเก่านี่ ไม่ยากนะครับ อื้อหือ หล่อจัดครับ ชอบข้างหน้าครับ นี่ ข้างหน้านี้สวยจัดเลย แต่งเลสอย่างนี้สเบิร์มอ่ะ อู้ เตะลมด้วยนะ ก็ทำให้มาทุกอย่างครับดู รถเจ้านี้ก็มีทุกอย่างครับ ทั้งรถหลายคันนะครับ นี่ คันที่ 3 ละ คันนี้ 6 ล้อ วิ่งไกลต้องออกรถใหม่อย่างเงี้ยนะครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ อู้ สเบิร์มจะนำ